วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านชุมแพ นำโดยนางประภาพร ตรีเหลา ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครู ได้นำนักเรียนระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ ณ สวนสัตว์ขอนแก่น อำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น การไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนมีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น และได้รับความรู้จากการศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน โดยนักเรียนได้ศึกษาธรรมชาติและสัตว์นานาชนิด พร้อมทั้งชมการแสดงของแมวน้ำ
แมวน้ำเป็นสัตว์น่ารัก
ตลอดกิจกรรมทัศนศึกษาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น
อาศัย อยู่ใน
สนุกสนานและมีความสุข
ทะเล มองกี่ครั้งก็ยังน่ารักเย่เย่ อ้วนกลมลำตัวสีขาว ได้จับคงดูนิ่มนิ่ม
ขอขอบคุณคณะครูทุกท่าน
แมวน้ำมันชอบส่งยิ้ม
ที่ร่วมกันดำเนินกิจกรรมนี้จนสำเร็จ
เย่ เย
และบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้
แมวน้ำชอบว่ายน้ำ แมวน้ำชอบ